บัตรคนจนฟังด่วนค่ะสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมรับคนละ300 บาท ใครได้สิทธิ์บ้างวิธีการรับสิทธิ์เป็นอย่างไรฟังในคลิปนี้สรุปให้แล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับเกตที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกตเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้วันที่ 5 ตุลาคมปี 2565 เนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้เกี่ยวข้องกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ให้สิทธิ์กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะใครไม่มีบัตรก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้ไปนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้นำข้อมูลมาสรุปให้แล้วโครงการนี้นะคะเป็นโครงการการช่วยเหลือจากภาคเอกชนนะคะทุกคนให้สิทธิ์กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด300 บาทเลยนะคะ เป็นโครงการดีๆนะคะของบริษัท Atlas Energy จำกัดมหาชนบริษัทในกลุ่ม PTG Energy จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า PT นะคะปั๊ม PT นั่นเองค่ะทุกคนได้ออกแคมเปญนะคะช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องมอบส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยเฉพาะกลุ่มที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วโครงการนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะปี 2564 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและได้เพิ่มสิทธิ์ให้ด้วยนะคะจาก1สิทธิ์เป็น3สิทธิ์นะคะ1สิทธิ์นั้นจะได้รับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ100 บาทต่อคนดังนั้นนะคะ1คนเนี่ยได้รับ3สิทธิ์ก็จะได้รับ300 บาทต่อคนเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะเขาบอกไว้ว่าเพื่อต้องการแบ่งเบาภาระ ลดค่าครองชีพนะคะสำหรับประชาชนนะพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มนี้นะคะที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองและผลพวงของค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะช่วยเหลือนะคะประชาชนโดยเงื่อนไขสำคัญนะคะมี2ข้อด้วยกันฟังดีๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปรับสิทธิ์กันอย่างถูกต้องค่ะข้อที่1นะคะมีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะปัจจุบันเป็นผู้ถือบัตรคนจนอยู่เนี่ยไปใช้สิทธิ์ได้นะคะข้อที่2จะต้องเป็นสมาชิก PT Max Card ใครที่เคยเติมน้ำมันปั๊ม PT นะคะจะรู้นะคะว่าที่ปั๊มเขาจะให้เรานะคะทำสมัครสมาชิกนะคะมีบัตรสีเขียวหน้าตาแบบนี้นะคะใครที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถือบัตรคนจนด้วยได้รับสิทธิ์นี้แน่ๆนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีวิธีการสมัครก็ไม่ยากค่ะเดี๋ยวเกดจะบอกตอนท้ายคลิปนี้นะคะการที่ภาคเอกชนนะคะให้ความช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มกับผู้ถือบัตรคนจนในครั้งนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะจะไม่เสียสิทธิ์จากทางภาครัฐนะคะสิทธิ์อื่นๆที่ทางภาครัฐให้ไม่กระทบแต่อย่างใดนะคะเป็นการช่วยเหลือจากทางเอกชนเพิ่มเติมนั่นเองค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีมีสุขไปด้วยกันนะคะซึ่งเป็นปณิธานของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถรับสิทธิ์ช่วยเหลือนี้ได้นะคะตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง31ธันวาคมนะคะ ใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกนะคะอยากเช็คว่าจริงหรือไม่อย่างไรสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้ม PT ทั่วประเทศหรือโทรไปได้เลยค่ะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะเบอร์โทร 020328888 นะคะ ข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะคะทุกคนไปสอบถามกันได้นะคะเกดเพียงนำสรุปมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ช่วยเหลือนะคะและสำหรับการสมัครเป็นสมาชิก PT Max Card นะคะสมัครได้3ช่องทางง่ายๆนะคะวันนี้นำมาฝากทุกคนด้วยช่องทางที่1นะคะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Max Me นะคะช่องทางที่2นะคะสมัครผ่าน Line PT Station และช่องทางที่3ง่ายที่สุดเลยเติมน้ำมันที่ปั๊ม PT และบอกเขาว่าสมัครสมาชิก PT Max Card ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะทุกคน ซึ่งเกดก็มีอยู่ด้วยนะคะใบหนึ่งนะคะแถวบ้านมีปั๊มนะคะเราก็เป็นสมาชิกหน้าตาบัตรจะเป็นแบบนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้รับการจ่ายเงินนะคะหรือว่าสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะแต่ว่าเป็นข้อมูลดีๆเป็นสิทธิประโยชน์นะคะที่เรานะคะสามารถรับสิทธิ์ได้ได้รับการช่วยเหลือได้ในยุคนี้อะไรประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะทุกคนคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเปิดการมองเห็นรับการแจ้งเตือนนะคะด้วยการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดหัวใจอะไรก็ได้นะคะจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปข่าวสารสาระดีๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูซึ่งเกดได้อัปเดตทุกวันนะคะคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ